ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a card ในหัวข้อ ความรักเดือนธันวาคม มาเช็คพลังงานเรื่องราวความรักกันนะคะ ธันวาคมนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง ด้วยการเลือกกองไพ่สามกอง ตุ๊กตาสามตัว ชอบกองไหนเลือกกองนั้นได้เลยนะคะ และไปเช็คพลังงานกัน ว่าจะเจออะไรเกี่ยวกับเรื่องราวความรัก ในเดือนธันวาคมนี้กันบ้างค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่หนึ่งในหัวข้อความรักเดือนธันวาคมนะคะ เช็คพลังงานเรื่องราวความรักของคุณกันนะ ในเดือนธันวานะคะ มันมีการไม่สื่อสารบางสิ่งบางอย่าง มีความรู้สึกที่เหมือน มันมีความชอบ มีความอยากพูด อยากสื่อสาร แต่ก็มีความดื้อ มีความกังวลใจนะคะ มีความเครียดเลยแหละ คิดเยอะนะคะ ช่วงเดือนนี้ อยากจะไปสารภาพรักใครหรือเปล่าคะ แต่มันมีความรู้สึกที่เหมือน ไม่บอกได้ไหม <laughs> รู้สึกว่าอยู่แบบเงียบๆเหมือนเดิม น่าจะสบายใจดีกว่า ถ้าหากจะต้องไปบอกไปพูดนะคะ เหมือนต้องแบกบ้านไปทั้งหลังเลยนะ เหนื่อยใจ แล้วก็มันมีความรู้สึกเหมือนตัวคุณเองยังมีความดื้อดึง ความรั้นอยู่ข้างในลึกๆเหมือนกัน อยากจะดูดี ไม่อยากที่จะรู้สึกว่า ทำอะไรลงไปแล้วมันไม่ค่อยจะ work หรือว่าทำให้รู้สึกเสียหน้านะคะ เพราะงั้นบางทีมันยังมีจุดที่คุณยังหลีกเลี่ยง สิ่งที่คุณมีอยู่ในความรู้สึก ความรู้สึกชอบ ความรู้สึกอยากคุย อยากสื่อสาร ความรู้สึกสนใจ อีกใจหนึ่งก็บอกว่า <laughs> ไม่อยากมีเลย อยากอยู่เงียบๆ มีความสบายใจ เดินตามความฝันของตัวเอง เรียนรู้เส้นทางชีวิตของตัวเองอยู่ในคอมฟอร์ตโซน มันก็สบายดี บางทีโชคชะตาเหมือนเล่นตลกนะคะ ในเดือนนี้คุณอาจจะได้พบกับเด็กดื้อคนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกหลงไหลชื่นชอบ แต่เขาไม่ค่อยสื่อสาร ไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยให้ความสำคัญ แล้วก็ยังรักอิสระไม่อยากจะผูกมัดอยู่ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจ และรู้สึกว่าการที่จะเข้าหาหรืออะไรเนี่ย มันก็ยังเป็นเรื่องยาก หรือว่าเรื่องที่เข้าไปแล้วจะเสียหน้าหรือเปล่านะ แต่สิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญนะคะ คือการมองกลับเข้าหาตัวเองค่ะ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นตัวเองจริงๆ สิ่งที่คุณรู้สึก สบายใจ บางครั้งคุณมองคนอื่นมากเกินไป มองคนที่คุณชอบ มองสังคมรอบข้าง มองแพทเทิร์นความรักรอบตัว มันทำให้คุณลืมที่จะ เห็นรูปแบบที่เป็นตัวคุณ ความพิเศษนะคะ ที่ไม่เหมือนใคร ยืดหยุ่นบ้าง พักผ่อน ทำในสิ่งที่คุณสบายใจ แล้วก็ขยายมุมมองความคิดนะคะ เกี่ยวกับชีวิตให้กว้างกว่านี้ คุณจะเห็นว่า มันเป็นไปได้ คุณอาจจะได้ฝันบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่อาจจะเป็นฝันบอกเหตุ ฝันที่เข้ามาช่วยเหลือนำทางคุณ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นางฟ้าหรือว่า อาจจะมีการฝันถึงเพื่อนเก่าอะไรพวกนี้นะคะ ให้คุณเรียนรู้ ความฝันเหล่านั้นอาจจะนำทางคุณนะคะ ออกจาก คำถามในชีวิตที่คุณสงสัยไปพบกับคำตอบก็ได้นะ อาจจะมีเรื่องของตัณหาราคะนะคะ เข้ามาพัวพันในช่วงของเดือนนี้ ความรักของคุณจะมีความลุ่มหลง ความเสน่หา ตัณหาความต้องการในตัวตนของกันและกันนะคะ เข้ามาด้วย อาจจะเป็นเรื่องของความฝันด้วยในมิติฝันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของพลังงานความดึงดูดกันและกันด้วย อาจจะต้องมีเรื่องของการให้อภัยและการปล่อยวางเรื่องราวเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็น ชีวิตเก่าที่คุณเคยเรียนรู้มาก่อนที่จะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ ก่อนที่จะรักใครใหม่นะคะ เราอาจจะต้องมาเยียวยาความรักเก่า ความทรงจำเก่าก่อน หรืออาจจะเป็นเด็กคนนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องปล่อย ต้องให้อภัยเขา และวางใจ จากความรู้สึก ที่คุณรู้สึกว่ามันดูหมางเมิน ดูไม่ได้รับความสนใจ สิ่งเหล่านี้เมื่อให้อภัยและปล่อยวางแล้ว คุณจะมีความสุขกับชีวิตที่มี และรู้สึกสบายใจที่จะชอบใครบางคนได้มากขึ้นนะคะ พลังงานมันอาจจะมีการเดินทางนะคะ มาเจอกัน หรืออาจจะเป็นลักษณะของการสื่อสารกันหลังจากที่ไม่ได้คุยมานานก็ได้ และก็เป็นเรื่องของความฝันนะคะ ที่เชื่อมโยงกันไว้ หรือว่าเป็นการฝันเพื่อบอกเหตุ เดจาวูอะไรพวกนี้นะคะ เป็นการสื่อสารก่อนที่จะเข้ามาพูดคุยก็เป็นไปได้นะ เพราะงั้นทุกอย่างนะคะ นางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะนำทางเรา เพื่อให้เราได้สัมผัสถึงโอกาส ในการที่จะกลับมาคุยกันอีกครั้งนะคะ แต่ว่าถึงอย่างนั้นแล้วขอให้คุณเรียนรู้ที่จะให้อภัย หรือขอโทษในสิ่งที่คุณได้ทำ หรือ ในสิ่งที่เขาได้ทำกับคุณ ปล่อยวางเรื่องราวพวกนั้นค่ะ แล้วคุณจะสามารถมีความสุขและเห็นโอกาสดีๆในชีวิต ใช้ชีวิตได้ในรูปแบบที่คุณปรารถนามากขึ้นนะคะ ดังนั้นความรักเดือนธันวา เป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีความคิดเยอะตีกันในหัวนะคะ ค่อนข้างจะหนักว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ดี มันมีความฝันเข้ามาเกี่ยว มีราคะที่ต้องระวังตัวเรื่องนี้ด้วยนะ มันมีความดึงดูดกันมากๆ และคนเก่าที่เขาเงียบ นิ่ง หาย เมิน เฉย <laughs> ทำตัวไม่น่ารัก อาจจะมีข่าวสารของเขากลับมานะคะ หรืออาจจะมีการเดินทางกลับมาเพื่อสื่อสารบางอย่างที่ปิดบังกันไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้ ขอให้คุณกลับมาเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ขยายมุมมองนะคะ เชื่อว่าชีวิตนี้จะสามารถไปต่อได้ ในรูปแบบที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นความรักเนี่ยค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ ถือว่ามันได้ผ่านพ้นนะคะ เรื่องราวที่ เอ่อ ค่อนข้างจะเงียบหายหรือปวดหัวกับใครบางคนมานานนะคะ จะได้รับคำตอบ ได้รับข้อความ การสื่อสาร และการเปิดใจ ระหว่างกันและกัน ถึงแม้มันอาจจะมีโจทย์ที่เหมือนต้องก้าวผ่านการให้อภัยกันก่อน จึงจะสามารถเปิดใจในเส้นทางนี้ได้นะคะ แต่เชื่อว่าถ้าหากคุณยังคงรู้สึกกับเขาอยู่ การเปิดใจการให้อภัยจะไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ขอให้กลับมาสงบใจ ค่อยๆคิดทีละนิดนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณค่อนข้างจะเครียดกับการต้องตัดสินใจในเรื่องราวความรักในเดือนธันวาอยู่เหมือนกัน เมื่อไหร่ที่สงบใจฟังเสียงข้างใน เราจะเข้าใจเองล่ะค่ะว่าข้างในเขากำลังสื่อสารอะไรกับเราอยู่ในเรื่องของความรักความรู้สึกนะคะ และถ้าหากต้องการการโค้ชหรือการไกด์ไลน์ส่วนตัว ทักทายดูดวงส่วนตัวกันมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัครสมาชิกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สองในหัวข้อ ดวงความรักเดือนธันวาคมนะคะ ในเดือนนี้ความรักของคุณนั้นเป็นช่วงเวลาที่เหมือนติดแหงกอยู่กับความอึดอัด เรื่องราวที่มันกำลังจบลงหรือว่ากำลังแตกสลายพังทลายไปนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาในเส้นทางของตัวคุณเอง วางในเรื่องของความยึดติดและ move on ออกจากความสัมพันธ์บางอย่าง คุณอาจจะอดทนกับความสัมพันธ์มาเนิ่นนานนะคะ แต่ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องห่างกัน ต้องแยกกันหรือว่า ในเรื่องของคนทางไกลอะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เขาเองนั้น อาจจะอยู่ในสภาวะที่ต้อง หยุดในเรื่องของการสื่อสาร หรือเป็นจังหวะเวลาที่เหมือน มันมีการส่องการมองกันอยู่ไกลๆ แต่ว่าไม่ได้มาหา ด้วยปัญหาต่างๆ รวมทั้งเรื่องของคู่กรรมนะคะ ที่เข้ามาแทรกกลางในความสัมพันธ์ แต่มันยังมีความหึงหวง ความยึดติด การรอคอย อะไรบางอย่างอยู่ลึกๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องปล่อยเขาไปนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้จบกันสำหรับบางคน แต่พลังงานของแปดถ้วยส่วนใหญ่ก็คือ อยู่ในช่วงของการ separate หรือการเงียบกันไปแล้วนะคะ มันมีเรื่องที่คุณจะต้องปล่อยเขา วางเขาเพื่อให้เวลาสำหรับตัวคุณเอง การที่กลับมานะคะ ให้ความสำคัญกับ ชีวิตของคุณเอง การผจญภัยครั้งใหม่ เรื่องราวใหม่ๆ ที่คุณจะต้องเรียนรู้การปล่อยวางความยึดติด เพื่อให้คุณมีอิสรภาพในชีวิต ได้เวลานะคะที่คุณเองจะต้องซื่อสัตย์กับเส้นทางของตัวคุณเอง กล้าที่จะ เชื่อใจตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเลือกนะคะ แก้ไขปัญหาที่เรื้อรังยาวนานในชีวิต เชื่อมั่นว่าคุณสามารถที่จะมีความกล้า เพียงพอที่จะเลือกเส้นทางของตัวคุณเอง อาจจะฟังนะคะเรื่องราวแรงบันดาลใจของคนอื่น สิ่งที่เขาไกด์ไลน์นำทางให้กับคุณได้ มันจะช่วยให้คุณสามารถเรียนรู้ ประสบการณ์ของคนอื่น เพื่อ adapt ใช้กับชีวิตคู่ของตัวคุณเองได้ แม้คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการแยกจากการห่างหายนะคะ แต่ทั้งหมดนั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณเข้าใจตัวคุณเองมากขึ้น ขอให้คุณกล้าหาญที่จะผ่อนคลาย ความรู้สึกยึดติดของคุณลง และใช้ชีวิต อย่างซื่อตรงกับตัวคุณเอง สิ่งที่คุณปรารถนาและรู้สึก ว่าคุณควรจะทำ มีกำลังใจนะคะจากนางฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คอยเชียร์คอยสนับสนุนให้คุณเผชิญหน้า ที่จะเลือกและทำสิ่งที่คุณรู้สึก ปลดแอกตัวเองนะคะให้เป็นอิสระและใช้ชีวิตให้สนุกอีกครั้ง บางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แยกกันแต่ไม่ถาวร หรือบางคนอาจจะเป็นการเลิกลาหย่าร้างแยกทางนะคะ เพื่ออิสรภาพในชีวิตของตัวคุณเอง และเหมือนธันวานี้ การจบคือจบจริง จบแบบที่เป็น part หนึ่งเพื่อไปเริ่ม part ใหม่ของชีวิต และเป็น part ที่คุณจะกลับมารักตัวเอง กลับมา ให้ความสำคัญกับตัวคุณเองมากขึ้น ใครที่เลิกลาหย่าร้างกันนะคะ ก็อาจจะยังอยู่กันแบบเพื่อน แบบคนที่เข้าใจกัน เพียงแค่ความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรที่ผิดค่ะ สิ่งที่คุณเลือกคือเจตจำนงภายในของตัวคุณเอง สุดท้ายแล้วทุกอย่างคือเส้นทางชีวิตที่เรา create และออกแบบเองนะคะ ขอให้คุณเชื่อในเสียงภายในและกล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณตัดสินใจ คลายความกังวลใจลงค่ะ และคุณจะได้พบว่าจริงๆแล้วความรักมันก็เป็นเรื่องเดียวกันกับชีวิต เมื่อเราเข้าใจชีวิตเราก็เข้าใจความรัก เมื่อเราสามารถที่จะตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตของเราเอง ความรักก็จะสอดคล้องในเส้นทางที่เราเลือกเสมอ เพราะงั้นไม่ว่าจะเป็นการจบแบบถาวร การเลิกลาหย่าร้าง หรือการจบแบบเป็น part หนึ่ง ชั่วคราว เพื่อแยกห่างกันและทำความเข้าใจตัวเอง ทั้งหมดนี้จะสร้างความกล้าหาญให้กับคุณในเดือนนี้นะคะ และคุณจะได้พบการปลดปล่อยอิสรภาพ ไปสู่ชีวิตที่คุณฝัน และความสุขความสนุกในชีวิต มันจะเกิดขึ้นกับคุณเสมอ ขอให้เชื่อว่าคุณสามารถก้าวต่อไปได้ค่ะ เส้นทางชีวิตและความรักคือสิ่งที่คุณเลือก และสิ่งที่คุณเป็น เพราะงั้นปล่อยวางความยึดติด และมองชีวิตที่คุณปรารถนาก่อนนะคะ แล้วคุณจะเข้าใจว่าความสัมพันธ์ ถึงแม้มันจะมีช่วงของการแยก การห่าง การพังบ้าง แต่ทั้งหมดคือบทเรียนที่ทำให้คุณเข้าใจชีวิต และกล้าหาญในการใช้ชีวิตที่เป็นตัวเองได้มากขึ้น เพราะงั้นทุกอย่างในเดือนธันวานะคะ มันอาจจะไม่ได้สวยหรูแบบที่คนอื่นเขามองกัน แต่ทุกการห่างทุกการตัดสินใจ ทุกรูปแบบชีวิต ล้วนเป็นประสบการณ์ที่ดี ในการที่คุณได้เรียนรู้ และก็ได้เข้าใจมันนะคะ ขอให้นำมาใช้ในทางที่จะช่วยพัฒนาต่อยอดตัวเองต่อไปได้ และเป็นกำลังใจให้สำหรับหลายๆคนนะคะ ที่มาถึงจุดที่ต้องตัดสินใจกับเรื่องยากๆ หรือต้องเผชิญหน้ากับเรื่องที่คุณรู้สึกกังวลใจกับมัน ขอให้เชื่อพลังความกล้าหาญภายในค่ะ คุณมีกำลังใจอยู่ภายในเสมอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณอยู่ คุณสามารถเผชิญหน้าและปลดปล่อยตัวเอง ไปสู่ชีวิตใหม่ที่เติมเต็ม มีความสุข รักตัวเองอย่างแท้จริง และความรักที่คุณมอบให้กับตัวคุณเอง จะทำให้ความรักนั้นไม่หายไปจากคุณตราบจนนิรันดร์นะคะ และในวันที่ความรัก คนรัก คู่ครอง กลับเข้ามาหรือว่าเป็นคนใหม่ คุณจะสามารถรักได้อย่างเข้าใจชีวิตมากขึ้นค่ะ และจะไม่เป็นการควบคุม หรือการที่ต้องถูกควบคุมครอบงำอีกต่อไปนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวหรือว่ารับการไลฟ์โค้ชเพื่อปลดล็อกปัญหาความทุกข์ใจนะคะ สามารถทักทายมาดูดวงกันได้ตาม ไลน์ แอดข้างล่างนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัครสมาชิกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สามในหัวข้อ ดวงความรักเดือนธันวาคม มาเช็คพลังงานความรักเดือนธันวาคมกันดูนะคะ เรื่องราวความรักของคุณนั้นอาจจะมีคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นคนที่มีความสุขุมนุ่มลึกนะคะ ดูดี มีพลังงานความร้อนแรง ใจร้อนใจเร็ว อาจจะเป็นคนที่เคยจบกับความสัมพันธ์แบบเจ็บๆ หรือเคยทำให้คุณเจ็บปวดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก่อน กำลังจะเป็นช่วงของการกลับมานะคะ การง้อการคืนดีในความสัมพันธ์หลังจากที่นิ่งเฉยไปเนิ่นนาน หรือหลังจากที่มีปัญหากันยกใหญ่นะคะ มันยังมีความรู้สึกคิดถึง ความปรารถนา ความต้องการที่จะพบเจอกันอีกครั้ง อาจจะเคยห่างหายนะคะ เหมือนแยกจาก เซปเปอเรต ห่างกันมาระยะยาวเลย แต่สุดท้ายหลังจากที่นิ่งไปนานก็เหมือนจะมีการรีรันกลับมานะคะ มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเลือก เลือกที่จะมีความสุขในแบบของคุณนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะ คุณอาจจะต้องปล่อยกรอบความคิดแบบมิติที่สามนะคะ ความเชื่อทางโลก มุมมองของคนอื่น และกลับมาฟังเสียงตัวเองมากขึ้น เยียวยารักษานะคะ ความเจ็บปวดเก่าๆ ที่คุณเคยมองโลกตามสายตาของโลกทั่วไป และกลับมามองให้เห็นหัวใจของคุณลึกซึ้งมากขึ้น ช่วงเวลาที่คุณต้องรับผิดชอบความรู้สึกของตัวคุณเอง การเลือกของตัวคุณเอง และเปลี่ยนมุมมองนะคะ ชีวิตที่คุณอาจจะเคยกลัว เคยกังวลใจทั้งหมด ปล่อยวางความหวาดกลัวเหล่านั้น แล้วก็มองเห็นชีวิตเป็นเรื่องสนุก บางครั้งมันก็มีเรื่องให้คุณได้ยิ้มรับนะคะ กับความสนุก เสียงหัวเราะของเด็ก ชีวิตในวันใหม่ มันมีสิ่งเหล่านั้นอยู่เสมอ ถ้าหากคุณเลือกที่จะมองเห็นนะคะ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ความเศร้า ความเจ็บปวด เมื่อผ่านพ้นไป ความรักก็ยังคงอยู่ หลายครั้งนะคะที่ตัวคุณอาจจะเคยผ่านความเจ็บปวดกับคนคนนี้มาก่อน แต่เมื่อมันผ่านไป คุณก็ยังรู้สึกรัก รู้สึกถึงเขาอยู่ดี ดังนั้นมันอาจจะเหมือนการพักเบรกอะค่ะ ในความสัมพันธ์ เมื่อพักแล้วเยียวยาแล้ว ดีขึ้นแล้ว ก็จะกลับมา และทุกครั้งนะคะ ขอให้คุณรับผิดชอบความรู้สึกของตัวคุณเอง มันมีเสียงเล็กๆที่บอกว่าทุกๆการคิดทุกๆความเชื่อ ทุกๆแรงสั่นสะเทือนที่เราส่งออกไป มันก็มาจากจิตใต้สำนึกข้างในที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยแหละ เพราะงั้นทุกความเจ็บปวดนั้นไม่มีใครสร้างให้เรา นอกจากความคิดที่เราสร้างไว้กับตัวเอง การกระทำของคนอื่นเป็นแค่กระจกสะท้อนที่ทำให้คุณเห็น ความรู้สึกของตัวเองข้างในที่มีอยู่ ดังนั้นเมื่อคุณผ่านการเยียวยาแล้ว ความเจ็บปวดได้ทุเลาเบาบางลงแล้วนะคะ คนคนนี้น่าจะกลับมาในช่วงเดือนธันวาค่ะ เป็นการสื่อสาร การกลับมาหา การเดินทางมาเจอ การขอโทษ หรือการกลับมาง้อมาตื้อนะคะ การสื่อสารในเรื่องราวที่ไม่ได้บอก เขาจะกลับมาพูดบางอย่าง และเปิดเผยนะคะ ในเรื่องราวต่างๆที่เขาอยากจะบอกคุณมานาน เรื่องราวที่ทะเลาะกันไว้หรือว่าปัญหาความเจ็บปวดทั้งหลายกำลังจะเงียบหายแล้วก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ทุกอย่างจะได้รับการรักษาเยียวยาในเดือนธันวา และมีการสื่อสารพูดคุยกันอีกครั้ง คุณจะเป็นผู้เลือกนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ว่าจะเอายังไงต่อ ถ้าหากคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเค คุณก็สามารถที่จะยุติได้ แต่สุดท้ายเราว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณยังมีความรัก ความรู้สึกถึงคนคนนั้นอยู่ และมันยังเป็นจังหวะที่เหมือนคุณได้ผ่านความรู้สึกที่เจ็บปวดนั้น และปล่อยวางมันลงได้บ้างแล้ว ดังนั้นธันวานี้ค่ะ เชื่อเสียงภายในตัวเองนะคะ แล้วก็ฟังตัวเองให้เยอะๆ บางครั้งเราเลือกอัตตาอีโก้มันก็ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตมันดีขึ้น เพราะงั้นทุกอย่างขอให้ฟังตัวเองให้เข้าใจก่อนที่จะตัดสินใจเลือกอะไรลงไปนะคะ คุณจะได้เป็นผู้เลือกและจะมีคนกลับมาง้อขอคืนดี และคุยกันในเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตนะคะ ก็ใครที่อยากจะเช็คดวงฟินๆส่วนตัวสามารถทักทายมาดูดวงส่วนตัวกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร เอฟ ซี เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ